ต้า เดินออกไปเลย เดินไปทางไหนนู่นไปจ่ายตังค์ก่อนไปจ่ายตังค์ <laughs> นู่นนู่นไปจ่ายตังค์ไหน รอก่อนลูกรอก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่เอาตังค์ให้เขา นี่นี่เอาตังค์ให้เขาดิ แป๊บนึงลูกรอก่อนรอก่อน รอจ่ายตังค์ลูกรอจ่ายตังค์
ว่าไงครับลูก มากับแม่เหรอครับ
รอตังค์ทอนด้วย
ทำการ์ดมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ รอตังค์ทอนก่อน
โอ้โหเก่งจังเลยครับเอาวางลงลูกบาทหนึ่ง
เอามาให้แม่มาให้แม่
แม่แม่ลูกแม่โอ้เก่งจังเลยลูก
ไปเอา
อ่ะเอาของได้เอาของได้แม่จังเลยอ่ะ เก่งจังเลยครับ
มานี่มา
แหม
<laughs> ไปไหนมาทางนี้ลูกทางนี้ มาเอามือมาให้แม่จับ เอามือมาให้แม่จับข้างหนึ่ง ไป ไปได้ <laughs>
เจอคนเนี้ยฟินแหละ บองตรงรักจุงเบยอยากอวดทุกคนแหละ